เพื่อนเคยสงสัยปะครับ ทำไมช่วงนี้คนถึงหันมากิน Vegamae กันเยอะมาก มันมีดีอะไร ทั้งที่โปรตีนในตลาดก็มีเป็นร้อยยี่ห้อ แต่ทำไมหลายคนกินตัวอื่นแล้ว พุงป่อง ท้องอืด ทรมาน หรือบางคนก็เข็ดขยาด กับรสชาติที่เหม็นเขียว สากคอ กลืนแทบไม่ลง แต่พอลองตัวนี้ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละคือคำตอบที่ตามหามานาน วันนี้ผมเลยสรุปมาให้ครับ กับ ห้า เหตุผลทำไมคุณต้องกิน Vegamae รับรองดูจบ ตัดสินใจได้ทันทีครับ
เหตุผลข้อที่ หนึ่ง และเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของคนกินโปรตีน คือเรื่องท้องอืดครับ หลายคนกินเวย์หรือนมวัวแล้วตดเหม็น ตัวบวม เพราะร่างกายย่อยแลคโตสไม่ได้ แต่ Vegamae เป็น plant-based ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดปัญหานมวัวทิ้งไปได้เลย ไม่มีแลคโตสครับ ด้วยโมเลกุลที่เล็กของถั่วลันเตาสีทองทำให้ย่อยง่าย ดูดซึมไว สบายท้องสุดๆ ใครที่เคยเข็ดกับอาการท้องอืด หรือสิวขึ้นเพราะนมวัว ข้อนี้คือจุดเปลี่ยนเลยครับ
เหตุผลข้อที่ สอง เรื่องรสชาติครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะต่อให้ดีแค่ไหน ถ้าไม่อร่อยก็กินไม่ไหวจริงไหมครับ ภาพจำเดิมๆ คือเหม็นเขียว เหมือนกินหญ้า แต่ Vegamae ฉีกกฎด้วยการผสมข้าวโพดและมะพร้าวลงไปครับ ผลลัพธ์คือ กลิ่นหอมละมุน เหมือนนมข้าวโพด หรือน้ำเต้าหู้ข้นๆ ไม่มีความเหม็นเขียวหลงเหลือเลย รสชาติจะออกหอม มัน นัว หวานน้อยๆ จากธรรมชาติ กินง่าย ชนิดที่ว่าลืมไปเลยว่าเป็นโปรตีนพืช ใครที่เป็นสายกินยาก หรือกลัวกลิ่นถั่ว ผมท้าให้ลองตัวนี้ครับ รับรองว่าติดใจแน่นอน
นอกจากเรื่องรสชาติแล้ว อีกปัญหาที่ทำให้หลายคนเลิกกินโปรตีนพืช คือเนื้อสัมผัสครับ ที่มักจะสากคอเหมือนเคี้ยวทราย แต่สำหรับ Vegamae เราใช้เทคโนโลยีการบดที่ละเอียดระดับไมครอน เนื้อผงจึงมีความเนียนกริบ เบาเหมือนแป้งฝุ่น แค่คนเบาๆ หรือเขย่าเพียง สองถึงสาม ที ก็ละลายหายวับเข้ากับน้ำทันที ไม่มีการจับตัวเป็นก้อนแป้งเหนียวๆให้รำคาญใจ ผลลัพธ์ที่ได้คือความเนียน นุ่ม ลื่นคอ ดื่มง่ายเหมือนดื่มนมสด ไม่มีความระคายเคืองคอแม้แต่นิดเดียว ซึ่งความเนียนละเอียดขนาดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการบดนะครับ แต่มันเป็นความพิเศษของสายพันธุ์ถั่วที่เราเลือกใช้ ซึ่งความเนียนระดับนี้เริ่มต้นที่ต้นทางครับ Vegamae คัดถั่วลันเตาสีทองเกรดพรีเมียม จากแหล่งปลูกที่ดีที่สุดอย่างแคนาดา ที่นั่นอากาศเย็น ดินบริสุทธิ์ทำให้ได้เมล็ดถั่วสีทองที่สมบูรณ์ โปรตีนแน่น และเป็น non จี เอ็ม โอ ปลอดภัยไม่มี chemical ร้อยเปอร์เซ็นต์ความพิเศษคือถั่วสีทองตามธรรมชาติ จะไม่มีสารที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเขียวเหมือนถั่วเขียวทั่วไปครับ เมื่อนำมาสกัดเราจึงได้โปรตีน isolate ที่บริสุทธิ์สีเหลืองนวลสะอาดตา โดยไม่ต้องผ่านการฟอกสี หรือแต่งกลิ่นสังเคราะห์ นี่คือพื้นฐานของรสชาติที่ clean ที่สุด แต่เพื่อให้มันอร่อยจนลืมเวย์เรายังมีส่วนผสมลับอีก สอง อย่างครับ คือการ blend สามพลังธรรมชาติเข้าด้วยกันครับ นอกจากถั่วทองแล้ว เราผสมข้าวโพดหวาน เพื่อให้กลิ่นหอมละมุนและความหวานจากธรรมชาติ และเติมมะพร้าวลงไป เพื่อเพิ่มความมันนัว creamy แถมได้ไขมันดีที่มีประโยชน์ พอ สาม อย่างนี้มารวมกัน เลยเกิดเป็นรสชาติ milky ที่หอมมันเหมือนนมสด โดยไม่ต้องพึ่งครีมเทียม ผลลัพธ์คือ ความอร่อยที่ลงตัว หวานมันกำลังดี โดยไม่ต้องเติมน้ำตาลแม้แต่กรัมเดียวครับ
นอกจากอร่อย สิ่งที่ Vegamae ให้ความสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยครับ สูตรนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอล หวานน้อยจากธรรมชาติล้วนๆ ที่เด็ดคือใส่โปรไบโอติกและพรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้มาให้เลย กินแล้วพุงยุบ ขับถ่ายดี แคลต่ำไม่อ้วนแน่นอน ด้วยสเปคนี้ Vegamae เลยเหมาะกับ สาม กลุ่มนี้ที่สุด มาเช็คกันครับว่ามีคุณไหม
กลุ่มแรกที่ต้องจัดคือคนแพ้นมวัวครับ ใครกินนมวัวแล้วสิวเห่อหรือท้องเสีย วิ่งเข้าห้องน้ำบ่อยๆ แสดงว่าร่างกายไม่รับแลคโตส ให้ตัดจบด้วย Vegamae โปรตีนพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไร้นมวัว ไร้แลคโตส ได้โปรตีนเต็มๆ แบบหน้าใสและสบายท้อง นอกจากคนแพ้ กลุ่มต่อไปที่ต้องกินคือผู้ใหญ่ในบ้านครับ
กลุ่มที่ สอง คือผู้สูงอายุที่เบื่ออาหารหรือระบบย่อยเริ่มถอย กินเนื้อสัตว์ก็ย่อยยาก กินนมก็ท้องอืด ร่างกายเลยขาดโปรตีน แต่ Vegamae แก้วนี้ ชงง่าย ดื่มคล่องคอ รสจืดๆมันๆถูกปากผู้ใหญ่ ย่อยไว ดูดซึมไปซ่อมแซมร่างกายได้ทันที ปลอดภัยจากธรรมชาติ ลูกหลานคนไหนหาของฝาก จัดตัวนี้ให้ท่านเลยครับ แข็งแรงแน่นอน
กลุ่มสุดท้าย คือคนวัยทำงานที่ชีวิตเร่งรีบ ตื่นสายไม่มีเวลากินข้าวเช้า ต้องทนหิวไปทำงาน หรือกินกาแฟแก้วเดียวไปจนเที่ยง ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาวครับ แค่พก Vegamae ติดไว้เขย่าสามที จบ ได้มื้อเช้าคุณภาพ เนื้อเนียน ดื่มง่าย สารอาหารครบ และที่สำคัญคือ อิ่มนาน อยู่ท้องยันเที่ยง ไม่ต้องหิวโซระหว่างประชุม ใครที่รู้ตัวว่าใช้ชีวิตแบบนี้ ต้องมีติดโต๊ะทำงานไว้เลยครับ ช่วยชีวิตได้จริง ๆ
กลุ่มสุดท้ายคือสายรักสุขภาพ หรือคนที่กำลังคุมน้ำหนักครับ อยากหุ่นดี แต่ไม่อยากอดอาหารให้โทรมหรือโหยของหวาน Vegamae แก้วนี้ แคลอรี่ต่ำ โปรตีนสูง และไม่มีน้ำตาล ดื่มแทนมื้อเย็นหรือหลังออกกำลังกาย ช่วยให้อิ่มอยู่ท้อง ไม่กินจุกจิก ปั้นหุ่นสวยแบบไม่ต้องทรมาน ต้องตัวนี้เลยครับ
มาดูวิธีชงกันครับ ง่ายที่สุดคือสูตร basic กับน้ำเปล่า หรือน้ำเย็นครับ ตัก Vegamae หนึ่งสกู๊ปใส่ลงในแก้ว shake หรือแก้วธรรมดาก็ได้ เติมน้ำประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร แล้วเขย่าเบาๆแค่ สามถึงสี่ ที ไม่ต้องออกแรงเยอะ เห็นไหมครับ ละลายหมดเกลี้ยง ไม่เป็นก้อนแป้งติดก้นแก้ว เนื้อเนียนกริบ ใส่น้ำแข็งเพิ่มความสดชื่นก็ได้ แต่ถ้าใครอยาก advance ลองสูตรต่อไปครับ
แต่ถ้าใครเบื่อรสชาติเดิมๆ หรือเป็นสายคาเฟ่ที่ต้องกินกาแฟทุกเช้า ลองเอาช็อตกาแฟหรือผงกาแฟ เทผสมลงไปใน Vegamae ดูครับ คุณจะได้ plant-based ลาเต้รสชาตินัวๆ หอมมันเหมือนใส่ครีมแท้ๆ แต่ไม่อ้วน อร่อยเหมือนซื้อกินแก้วละร้อย แต่ทำเองได้ง่ายๆ ที่บ้านประหยัดไปได้เยอะเลยครับ พูดถึงเรื่องประหยัด หลายคนอาจจะคิดว่า ของดีขนาดนี้ต้องแพงแน่ๆ เดี๋ยวผมพาไปดูความคุ้มค่ากันชัดๆ ครับ
เห็นเกรดพรีเมียมนำเข้าจากแคนาดาแบบนี้ หลายคนกังวลเรื่องราคาใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้ว พอลองหารเฉลี่ยดูตกแก้วละหลักสิบเท่านั้นเองครับ ถูกกว่ากาแฟแบรนด์ดัง หรือถูกกว่าอาหารตามสั่งบางจานซะอีก แลกกับสุขภาพที่ดี ได้โปรตีนเน้นๆ ไม่มีไขมันส่วนเกิน ผมว่าคุ้มเกินคุ้มครับ และข่าวดีคือ ตอนนี้ทางแบรนด์เขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้ด้วย
สรุปสั้นๆ ครับ ถ้าคุณกำลังหาโปรตีนที่อร่อย ย่อยง่าย และได้สุขภาพจริงๆ Vegamae คือคำตอบที่จบที่สุดครับ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกให้เสียเวลาครับ พิกัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษ ผมแปะลิงก์ร้านไว้ให้แล้ว ในคอมเมนต์ปักหมุดและคำอธิบายใต้คลิปครับ รีบกดไปดูโปรกันนะครับ สุขภาพดี เริ่มต้นที่การเลือกกินสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ